นี่นะครับ เชื้อเห็ดตับเต่าในข้าวฟ่างที่เพิ่งซื้อมานะครับ ผมว่าจะเอามาลง ใส่ต้นมะกอกน้ำที่เพิ่งสั่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็นการทดลองครับของผมเองนะครับ กับอาจจะเป็นเพื่อนๆหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังทดลองเหมือนกันครับ ที่จะเพาะเห็ดตับเต่าให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งแรกนะครับที่เอาใช้กับ ต้นไม้นะครับสิ่งที่สองที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ เห็ดตับเต่า ดอกแก่ๆนะครับ ผมสั่งซื้อไปใน ที่ใน เขาขายในเฟซนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่า แล้วก็อันนี้ก็เห็ดตับเต่าดอกแก่ๆนะครับ ที่จะเอามาลง มาดูกันต่อไปนะครับ ว่าวิธีการลงแล้วก็ลงเสร็จแล้วเห็ดจะเกิดไหม รอติดตามกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ที่เขาส่งมา เราก็มาแกะออกนะครับ เพื่อเราจะเติม เชื้อเห็ดตับเต่า แล้วก็ เห็ดตับเต่าที่มัน เน่าแล้วนะครับ ที่ผมสั่งมานี่เอาถุงออก ต้องเอาดินออกก่อนนะครับ เราจะใส่เชื้อ
ไอ้ตุนเนาะ โอเค ต่อไป เร็ว
ใส่ต่อไปเรื่อยๆก็เอาดินออกไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เราจะเห็นรากของ ต้น มะกอกน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะลง นี่ครับ ในถุงดำๆนี่ครับ คือ เห็ดตับเต่า แก่ๆครับ เราก็ตักใส่ก่อน
อ๋อเห็ดตับเต่า เข้าใจแล้ว
ตักใส่สัก 3-4 ช้อนนะครับ
ลื่นเกินช้อนแล้วพอ
นี่ไง เสร็จแล้วก็ บี้ครับ ให้มันลงให้ทั่วถุง
หายต่อไปเลย
ต่อไปนะครับ นี่ครับ เชื้อเห็ดตับเต่า ให้เขาฟางนะครับ พร้อมใช้ครับเท ใส่ตรง นี่ครับ รากนี่นะครับ ใส่ประมาณช้อนถึง2 ช้อนเลยนะครับ ใส่ตรงรากเลย นี่ครับ ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิด พอเราใส่เชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการใส่ดิน ปิดเชื้อ นี่นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ใส่เชื้อเห็ดตับเต่าเพิ่ม ไม่ใช่เชื้อสิครับ เห็ดตับเต่าแก่ๆที่มันเริ่มเน่าแล้วครับ ซื้อมาได้ประมาณ 4-5 วันครับ
5 วันแล้วเหรอ
นี่นะครับ เห็นไหม จะมีเชื้ออย่างเงี้ย เราก็บีบให้มันลงไปทุกอนูของถุงดำนะครับเล็กๆเนี่ย
เอาเห็ดตับเต่ามาใส่
นี่ครับ เสียบไม้เพื่อเราจะ ปิดปากถุง
อ๋อเข้าใจละ เนาะ โอเค ต่อไป
สุดท้าย นี่ครับเราก็มาใส่ถุงนี้ไว้
อีกรอบ อือฮึ แล้วก็อะไรพ่อ
เราปิดปากถุงแบบนี้นะครับ
อ๋อ
เราก็จะใช้ยางรัด
โอเค
ยางรัด ยางรัดเสร็จแล้ว นี่ครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับในอนาคต มันจะเกิดดอกเห็ดให้เราไหมครับแต่เวลาก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ1 ปีถึง 2-3 ปีครับแล้วแต่ว่าเชื้อเราจะ ทำให้เห็ดเกิดไหม นี่เป็นการทดลองครับ หลายๆสูตรหลายๆท่านที่ลองทำมาบางคนก็ออกดอกเห็ดบางคนก็ไม่ออกดอกเห็ดนะครับ นี่คือการใส่เชื้อครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปผมก็จะใช้ นี่ครับ เห็ด เน่าๆครับหรือเห็ดแก่ที่มัน เหลืออยู่ในถุงของผมนี่ครับ ใส่อีกประมาณ 3-4 รอบนะครับ แล้วประมาณปลายปีนี้ครับผมก็จะเอา ต้นนี่ครับมะกอกน้ำครับไปลงปลูก ไว้นะครับ รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ